สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึง DC กันบ้างดีกว่า พูดถึง Marvel กันไปเยอะแล้วถูกไหมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเดี๋ยว Marvel เนี่ยจะกินช่องนี้ไปหมดนะ ก็มาพูดถึง DC กันบ้าง โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหนัง DC ที่เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยมีโปรเจกต์จะทำแล้วก็เป็นเรื่องราวที่คนเนี่ยให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้ยกเลิกไปนะครับผมพับเก็บไปนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาในอนาคตอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องราว New God นั่นเองครับผมถ้าให้คิดง่ายๆ ก็คงจะเป็นเรื่องราวแบบอารมณ์เผ่าพันธุ์ธานอสของแบบจักรวาล ดี ซี อะไรแบบเนี้ยถ้าเทียบกับในหนังของ Marvel นะก็เรียกได้ว่าจะเป็นเรื่องของแบบเทพเจ้าที่แบบว่าสุดติ่งมากๆในจักรวาลนะครับผมคือพลังแม่งเวอร์วังอลังการมาก มากกว่าธานอสแบบโคตรๆด้วยนะครับแล้วก็ New God เองเนี่ยก็จะสู้กับพวกของ Darkseid ถูกไหมก็จะเป็นเหมือน New Genesis ปะทะกับตัวของ Apokolips นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ผมรอดูให้มันมาอยู่ในแบบจอภาพยนตร์มากๆเลยแต่นะครับผมที่ต้องยกเลิกไปเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีหลายเหตุผลนะครับแต่หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ถูกตัดสินใจยกเลิกไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการปล่อยออกมาของ Zack Snyder Justice League นั่นเอง และดูเหมือนว่าตอนแรก Justice League อ่ะคนก็จะอิงตามแบบฉบับที่ฉายในโรงถูกไหมแต่หลังจากได้มีการปล่อยมาใน เอช บี โอ เนี่ยนะครับผม Zack Snyder Justice League เนี่ยก็เรียกได้ว่าดูเหมือนทั้ง DC เลยนะครับผม ดี ซี อี ยู เนี่ยจะไปอิงตามเวอร์ชันของ Zack Snyder ซะมากกว่าตัวของแบบว่าเวอร์ชัน Justice League ที่ปล่อยออกมาในโรงด้วยซ้ำไป แล้วทำไมกันทำไม Snyder Cut เนี่ยมันถึงทำให้หนัง New God ถูกยกเลิกไปได้ล่ะครับเนื้อเรื่องมันเป็นเพราะว่ามันมีความทับซ้อนกันอยู่เยอะไง อย่างใน Justice League เวอร์ชันที่ฉายในโรงตอนแรกของ Joss Whedon เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเราเห็นแต่ตัวของ Steppenwolf ถูกไหมมาเป็นแบบตัวร้ายเดี่ยวๆ โดดๆเลยนะครับผม แล้วก็มีพวก Parademon อะไรแบบนี้ แต่แบบโดยรวมอะคือเราไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับ Darkseid เลยนะครับผม Darkseid เนี่ยมันถูกเก็บเอาไว้ เป็นแบบว่าตัวละครที่จะโผล่มาอีกทีในอนาคต หน้าเรายังไม่เห็นเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้คนดูเนี่ยแบบอาจจะรู้สึกไม่ได้fulfill เท่าไหร่ แต่ก็แบบ อ๋อ เดี๋ยวมันมาทีหลังเนี่ยมันคงจะยิ่งใหญ่มากๆแน่เลย แต่พอเป็น Snyder Cut มาเนี่ยนะครับผมก็มีการโชว์ฉาก Darkseid ขึ้นมา ไม่ได้แค่โชว์มาแบบแวบๆนะ แต่ใส่กันมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมคือแบบว่าเห็นกันอย่างชัดเจนมากๆ เห็นกองทัพของ Darkseid เห็นแบบ possible future ที่ Darkseid เข้ามายึดโลก เห็นแบบลูกน้องของ Darkseid อย่างตัวของ DeSaad อะไรแบบนี้ก็คือเห็นตัวละคร New God เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ได้ตัดสินใจนะ ทาง Warner Brothers ก็ได้แบบเฮ้ยพับโปรเจกต์นี้เก็บไปก่อน เพราะว่าอยากจะไปเพ่งสมาธิให้กับหนังที่เป็นเหมือนเรือธงนะตอนนี้ ที่เรียกได้ว่าคนเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่าง Aquaman Batman หรือ The Flash แล้วส่วนตัวไอ้พวก Darkseid อะไรพวกนี้มันเพิ่งปรากฏตัวออกมาไง ถ้าแบบว่ามีหนัง New God ออกมาต่อเลยอ่ะมันจะแบบไม่ได้มีความขลังของตัวละครเท่าไหร่มั้งนะ เพราะว่าแบบเอ้ยตัวละครถ้าโผล่มาแบบปุ๊บแล้วเดี๋ยวอีกปั๊บมึงโผล่มาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยมันจะยิ่งบ่อยอ่ะยิ่งหมดความขลังนะถ้าคุณแบบอุ้ยนานๆทีมาทีนึง แบบเฮ้ยรอนะมีการ build up period ที่มันจะแบบทำให้สุดท้ายอ่ะการมาถึงของ Darkseid อย่างเงี้ยมันจะดูยิ่งใหญ่มากๆเลย มันจะดูเป็นตัวร้ายที่แบบมโหฬารสุดๆ อะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นเหตุผลประมาณนั้นมากกว่า ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์นะครับผมของผู้กำกับที่ได้ถูกมั่นหมายมาให้กำกับ New Gods เนี่ยก็ได้พูดประมาณนี้เลยครับผมว่าเออ ก็เพราะว่าไอเนี่ยหนังแซ็กชไนเดอร์มันมีตัวละครพวกนี้โผล่มาเยอะเกินไปหน่อยนะครับก็เลยต้องพับเก็บออกไป ไม่อยากจะไปเร่งอะไรกับตรงนั้นมาก แต่ก็เรียกได้ว่าอย่างที่บอกนะว่าพับเก็บออกไปเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเฮ้ย cancel ไปแล้วเนี่ยยกเลิกไปทั้งหมดเลยนะโละทุกอย่างทิ้งทำลายไอสิ่งที่มันมีไปแล้วหมดเลยไม่ใช่ก็คือเหมือนเก็บเอาไว้ก่อนยังไม่ทำตอนนี้เนี่ยอ่ะพับไปก่อน แล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย build up อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำมาอะไรแบบนี้นะครับผมและนี่ก็คือข่าวสารสั้นๆของวงการหนังภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ comic ดี ซี Marvel เราเอามาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมฟังในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันก็เดี๋ยวไว้รอดูกันได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ